สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ทุกคน วันนี้ฝนตกนะคะ เราก็จะเอาบรรยากาศที่ฝนตกใหม่ๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ ในประลำยางนะ อันนี้ประลำยางนะคะพันRIT 3904 600แล้วก็251นะคะ ทุกคนอันนี้ก็บรรยากาศนะคะ ตอนที่ฝนตกมาใหม่ๆนะคะ เราก็ออกมานะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในยามฝนตกนะคะ ว่าเขาจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ฝนตกอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ยางเขียวไปอีกนะคะ เพราะว่าเรารดน้ำนะคะ2-3 ครั้งก็ไม่เท่ากับฝนตก1ครั้งนะคะ ทุกคน เพราะว่าความชุ่มชื้นของเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าฝนตกเขาจะตกทั่วไปเลยนะคะ แต่ถ้าเรารดน้ำเราก็จะรดได้แต่บริเวณ ต้นประหล่ำต้นยางของเรานะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในการ ในประหล่ำยางนะคะ เวลาที่ฝนตกเสร็จใหม่ๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ฝนยังปล่อยเม็ดอยู่เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพัน RIT 3904 นะคะ ตรงนั้นนะ ของล็อกนั้นก็จะเป็นพัน600นะคะ แล้วก็ล็อกบนนู่นก็จะเป็นพัน251นะคะ เราจะแบ่งเป็นโซนๆล็อกๆนะคะ ทุกคน พันยางทั้ง3พันนี้นะคะ เราจะดูลักษณะใบนะคะ ลักษณะใบของเขาจะแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าในแต่ละพันนะคะของเขาจะ มีลักษณะใบที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าพัน3904นะคะ ลักษณะใบของเขาจะหนานะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะ ขอบใบของเขาจะ คุ้มๆนะคะ คุ้มๆจะมีความหนานะคะ แตกต่างกับ1,600นะคะ600ของเขาใบลักษณะใบจะบางนะคะ ขอบใบเขาจะบานออกนะคะ ทุกคน เราจะสังเกตได้ สังเกตลักษณะโดยรอบนะคะ ทุกคนแล้วก็251อันนี้ยิ่งดูง่ายเลยค่ะเพราะว่า251เขาจะมีลักษณะขอบใบหยิกที่ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ลักษณะต้นของเขาจะคดๆด้วยนะคะเดี๋ยวแต่เราดูลักษณะใบจะดูง่ายมากนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็เอาบรรยากาศนะคะมาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าเรามีอะไรดีๆมาฝากทุกคนอีกนะคะ ก็บรรยากาศของสวนยางนะคะ ทุกคน ไป นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ โดยรอบนะคะ เวลาฝนตกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหม